วันนี้ก็จะพามาดูเรื่องวิธีการเพาะพันธุ์ปลากัดนะคะ ก็ได้เริ่มนะคะ ก็จะใส่น้ำในตู้สายประมาณหนึ่งส่วนสามของตู้นะคะ ก็จัดบรรยากาศในตู้ก่อนโดยเริ่มหาต้นไม้สาหร่ายนะคะ มาใส่เอาไว้ในตู้สักต้นหรือสองต้น เพื่อสร้างบรรยากาศ แล้วก็เอาใบหูกวางมาใส่ทั้งนี้เพราะว่าใบหูกวางมันจะมีสารเทนนินนะคะ ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำ แล้วก็ให้เหมาะแก่การเจริญเติบโตของลูกปลากัดด้วย จะเห็นว่าในตู้เรานั้นจะใส่สายออกซิเจนลงไปแต่ยังไม่ได้เปิดนะคะ จะไปเปิดอีกทีก็ตอนที่ลูกมันว่ายออกจากหวอด ทั้งนี้ก็จะช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำ แล้วก็เป็นการทำให้ลูกปลาเวลากินอิ่มไม่ลอยหัว แล้วก็หากินเก่งขึ้น ซึ่งข้อแม้มีอยู่ว่าถ้าออกซิเจนเวลาเปิดเราต้องเปิดให้เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ เพราะมิฉะนั้นแล้วลูกปลาเวลาโตมันก็จะว่ายทวนน้ำทำให้หูกางแล้วก็หูเสีย
แรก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 ยังไม่มีไข่หรอกต้องรัดรัดสักสิบสิบยี่สิบทีขึ้นไป ไข่ถึงจะไหล
อ่า เหรอ
เนี่ยเริ่มออกแล้วเริ่มมีไข่แล้วเริ่มมีไข่แล้วเพราะว่า รัดหลายทีแล้ว
อ่า
เดี๋ยวรัดทุกทีก็เห็นไข่ไหลแล้ว
อันนี้ตัวผู้นะคะจะเป็นสีเหลือง
เหลืองกล้วยหอม
แล้วก็ตัวเมียเป็นสีแดง ลูกออกมาของเราก็จะได้ทั้งหมดสามสี
ได้ส้มได้เหลืองได้แดง
ได้ส้มเหลืองแล้วก็แดง
เหลืองกล้วยหอมตัวนี้ไม่ใช่เหลืองไม่ใช่เหลืองสับปะรด
อ่า
เหลืองกล้วยหอมจะเนื้อแน่นกว่า ดีนะมามามารัดหน้าตู้พอดี ดีไม่ไปรัดในรัดในมองไม่เห็นหรอก
เห็นว่ามันก็ไม่ได้อายอะไร
ไม่ได้อะไร
อ่า รัดกันอีกรอบหนึ่ง
คิดว่าน่าจะน่าจะใกล้ออกไข่แล้วว่ามันไข่มันเริ่มตรงแล้ว ตอนนี้ไข่ต้องไหลแน่ๆเพราะมันเริ่มตรงแล้ว รัดก็มาหลายเที่ยวแล้วเริ่มตรงแล้ว ถ้าไปปลายน้ำเนี่ยไข่จะไหลเยอะกว่านี้อีก แรกๆน้ำไข่จะอาจจะยังไม่ค่อยออกดี ยังไม่ค่อยมีไข่ไหลดี ต้องอีกหลายรอบมันไข่จะไหล เนี่ยทีนี้จะเยอะแล้วทีนี้น่าจะเยอะ ทีนี้น่าจะเยอะแล้ว เพราะไข่มันตุงอยู่ที่หน้าท้องเยอะแล้ว เนี่ยพลิกตัวกลับมาเที่ยวนี้ไข่คงไหลแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไหลแล้ว ไข่เริ่มไหลเยอะแล้ว เห็นไข่ปลาไหม
ได้เยอะมั้ง
ไม่เคยเยอะเท่าไหร่ มันจะกัดตัวเมียออกจากวอร์ดแล้วตัวเมียไม่ขึ้นมาอ่าบอกแล้วมันจะกัดออกจากวอร์ด มันขี้เกียจพอแล้ว เดี๋ยวตอนมันวิ่งหนีแล้วดูตอนมันกัดแล้ววิ่งหนี เดี๋ยวดูตอนมันไล่ออกจากวอร์ด
เออส่งสวย
เดี๋ยวมันจะไล่ตัวเมียออกจากวอร์ดแล้วเพราะว่ามัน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 อยู่ตัวมันพอแล้ว หลายชั่วโมงแล้ว
ตัวเมียท้องแฟบเลย
อ่าตัวเมียเยอะอยู่ ตัวเมียจะออกจากวอร์ดแล้ว
อันนี้เราเริ่มปล่อยลงรัดเมื่อวานตอนเย็น
อ่าปล่อยตอนนี้
ก็เริ่มมารัดกันเก้าโมงเช้า
แล้ว
จนกระทั่งบ่ายสามนะคะ
ตัวเมียเริ่มออกจากวอร์ดแล้วห่างแล้วออกห่างจากวอร์ดแล้ว เนี่ยตอนนี้ถ่ายได้แล้ว เดี๋ยวก็ตัดออก เดี๋ยวก็ตัดออกได้ละ เนี่ยตัวเมียออกจากวอร์ดแล้ว ตัวเมียไม่รู้ว่าไข่หมดท้องแล้วก็จะออกมันเอง อ่าไม่ไม่เข้าวอร์ดแล้ว เดี๋ยวไล่กัดเลย
โอ้ยไล่กัดตัวเมียออกจากวอร์ดเลยนะคะ
อ่าเออนี่ละตอนไล่กัดตัวเมียออกจากวอร์ดนี่ละดูปลาไปเถอะ พอมันเสร็จมันก็ไล่ตัวเมียออกจากวอร์ดเลยนี่เห็นไหม นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดี อ่ะ
นิสัยไม่ดีปลา พอมันเสร็จแล้วมันก็ไล่ตัวเมียออกจากวอร์ด นิสัยไม่ดี เห็นไหมออกไปแล้วต้องตัดนะ
เราก็จะจักตักตัวเมีย
ตัดตัวเมียออก
ออกมานะคะ แล้วก็ปล่อยให้พ่อมันเลี้ยงลูกมันต่อไป
ให้ตัวบัว อืม อืม